ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะคะมีการมอบของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แก่ผู้ประสบเหตุวาตภัยในพื้นที่ค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ 231/9 หมู่ที่ 2 ตำบลกะลูวอเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสร่วมมอบสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้แก่ครอบครัวของนายรอมือลือมะดีเยาะหลังเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่จนบ้านได้รับความเสียหายทั้งหลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ4รายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา 18:30 น.ได้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในพื้นที่ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสส่งผลให้บ้านของนายรอมือลีได้รับความเสียหายทั้งหลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 4 รายครับ